คิดว่าเด็กๆทุกคนที่ที่วาดรูปมันจะต้องมีสิ่งที่เราวาดตามเนาะอย่างของตัวเองก็เมื่อก่อนก็วาดตามดราก้อนบอลวันพีซแม้แต่โดเรมอนอะไรก็เราก็วาดมาหมด มีน้องๆที่แบบเอออยากมีลายเส้นของตัวเองก็จะบอกว่าไปดูแมวแมวจริงๆอ่ะแล้วเราวาดให้เหมือนเป๊ะเลย วาดยังไงก็ได้ให้มันเหมือนเป๊ะ แล้วก็ไม่ต้องไปดูแมวละจากสิ่งที่เราจำคือเวลาเราจำรายละเอียดของสิ่งที่เราวาดมันจะจำไม่ได้หมดหรอกมันก็แต่แล้วแต่ละคนมันก็จะจำไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะจำตาจำจมูกจำปากจำหูอะไรได้ แล้วสุดท้ายแล้วพอเราไม่มองภาพของจริงแล้ว เราเอาจากความทรงจำเรามาวาดอะเด็ก สิบ คนวาดรูปที่ร้อยมันจะไม่เหมือนกันละทั้งๆที่ต้นแบบมาจากสิ่งเดียวกัน แต่เมื่อไหร่ที่เราเอางานที่มันคลี่คลายลายเส้นมาแล้วอะคือการ์ตูนมันคือการตัดทอนลายเส้นเนาะคือเขาลดทอนลายเส้นมาแล้วเราไปวาดจากสิ่งนั้นอะสิบคนก็จะวาดเหมือนกัน ทีนี้ถ้าสมมติเราวาดจากแมวหนึ่งตัวที่เป็นแมวจริงที่เหมือนกันเด็กสิบคนวาดรูปแรกอาจจะยังเหมือนเหมือนกันอยู่ รูปที่สิบมันจะเริ่มบางคนอาจจะยังเหมือนกันอยู่ บางคนอาจจะไม่เหมือนกัน พอรูปที่ร้อยเนี่ยมันจะไปคนละทางกันละ เมื่อไหร่ที่เราวาดอะไรก็แล้วแต่หลาย ๆ อย่าง แล้วคนมองว่าเป็นคนเดียวกันวาดได้ นั่นคือคนจำงานเราได้ เรามีสไตล์มีลายเส้นเป็นของตัวเอง